สวัสดีครับในวันนี้คุณครับจะมา reaction เคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่อง ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ผมใน EP ที่ 44 หรือตอนที่ 44 นะครับผมซึ่งก็อีกประมาณ 2 ตอนอ่ะ ตอนนี้กับตอนหน้าจะคือตอนจบแล้วซึ่งก็ไม่รู้มันจะจบยังไงนะเพราะมันรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์อะไรได้สักอย่างเลยสำหรับผมอ่ะ ก็น่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไงต่อในอีก 2 ตอนนี้ ซึ่ง ถ้าจากความเดิมจากตอนที่แล้วนะประมาณเหมือนเจ๊เราจะแบบเข้ามาช่วยหลานเกิร์กับฝ่าหวาแล้วคนอื่นในเมืองเราด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเจ๊ก็ขู่พอมันไปแบบมึงกลัวหรือเปล่ากลัวหรือไม่อะไรเงี้ยโอ้โห อันนี้แม่ง สุดจริงสุดจริงผมว่าก็นั่นแหละซึ่ง คลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันเนาะแล้วก็แบบเหมือนคนอื่นก็ยังจะรอดพ้นจากการตายไปได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันเพราะเจ๊แกมาช่วยใช่ปะล่ะก็นั่นแหละซึ่งถ้าเกิดเจ๊แกมาช่วยเราก็อาจจะเกมเปลี่ยนผมว่านะ ก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
ตอนที่44
มา โอ้โห ดาบยักษ์ โอ้ มาดิ มึงเจ็บอะบอกเลยสอนเนี้ย
ข้าขอถามพวกเจ้ากลัวหรือไม่
กลัวไหม คำเนี้ยมาจากกูอ่ะมึงจำได้ไหม
หงเปา นางมีชีวิตอยู่จริงด้วยแต่ทำไมนางถึงกลายเป็นเด็กล่ะ
ใช่
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงกัน สารไฟแห่งเทพกลับไม่ตายและเกิดใหม่
ทะลวงการแบ่งแยกอาณาเขตได้ สัตว์ยังทำหมัวห้าวบาดเจ็บได้นางคงไม่เพียงแต่เกิดใหม่เท่านั้น
แต่เรา12 ได้เลย
แต่ตบะก็ไม่ลดลงอีกด้วย หรือเป็นเพราะว่า ใช่แล้ว นางมาจากเผ่าปีศาจแต่กลับสละชีวิตเพื่อช่วยมนุษย์สองคนนี้ต้องเป็นเพราะไข่มุกอัศจรรย์แน่ๆไข่มุกอัศจรรย์วิเศษถึงเพียงนี้เลยสินะ
เอาละเอาละมึงแม่งเริ่มเพ้อละ มึงเริ่มเพ้อละ
ไม่ได้แล้วจะยืดเยื้อต่อไปอีกไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเริ่มมโนละ
ต้องรีบชิงไข่มุกอัศจรรย์มาให้ได้ซะแล้ว
มันเริ่มลนแล้วคุณดูมันเริ่มลนแล้วผมว่าแบบเราจะได้เปรียบตรงนี้เพราะมันลน ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง
เพื่อการใหญ่
เอาจริงทั้งคู่เลยเหรอ สองคนนั่นคือพี่น้องกันใช่ปะ พลังแบบคล้ายๆกันเลย2 ต่อ 1นะเจ๊ไหวเหรอ
สาวน้อยคนนี้คือ
โอ้ โห
น่าจะเป็นกองเสริมของเรา ตอนนี้ ถึงเวลาสู้สุดชีวิตแล้ว
มาใส่เกราะสักทีพ่อเอ้ยก่อนมึงจะใส่เกราะได้
เหล่าชาวเมืองอาณาจักรเสรี วันนี้ถึงช่วงเวลาความเป็นตายของเมืองสายฟ้าและอาณาจักรฟ้าครามแล้ว
ใช่ต้องสู้แล้วต้องสู้แล้ว
ฟังคำสั่งของข้า หยิบอาวุธขึ้นมา ใช้พลังแห่งธาตุทั้งหมด สู้ตาย
มา
สู้ตายสู้ตาย
มาต้องกลับมารวมกันอะเราสองคนอะถ้าเราแยกกันเราแบบ <laughs> สู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยว่ะใช่ปะ โอ้มันรู้ อู้เจ โอเค สูสีกันอยู่ อุ้ยเหมือนเสี้ยวพลังเข้าสองคนนี้เหรอ จากเจเราอ่ะ อู้
มีหงเป่าอยู่เราก็ทุ่มสุดตัวได้แล้ว
ใช่
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ลูกไฟเหรอ เหมือนเป็นท่าแบบดึงความสนใจเมื่อก่อนนะเมื่อกี้ผมว่า ใช่ปะไม่ได้เป็นท่าที่แบบว่าจะโจมตีให้ถึงเอาชนะได้
เฮ้ย เฮ้ย
มา แต่พลังของหล่อนผมรู้สึกว่าก็เท่ดีเหมือนกันแต่อารมณ์คล้ายๆแบบเหมือนพลังที่มันยืดได้เนาะเจ๋งดีอะ โอ้โห หลัง
เฮ้ย
เสียสละกายนี้ หากตายโรยรา
คาถาเหรอ โอเคสองธาตุ โอ้ เฟี้ยวดีนะ น้ำกับลมเหรอเมื่อกี้
เทียนหมัวซ่านกับเทียนหมัวห้าวใช่ไหมพวกเจ้าเคยบีบคั้นข้าอย่างไร
วันนี้จะเอาคืน
ตอนนี้ ข้าจะเอาคืนทั้งหมด
เออ มาดิ โอ้โหมาดิ
แค่เจ้าคนเดียวที่จะสู้พวกข้าสองคนละ
เออแค่เจกูก็พอ
สู้ชนะหรือไม่ ต้องสู้ก่อนถึงจะรู้
ถ้าจากที่เราวิเคราะห์เนาะแบบแล้วแบบเขาเรียกไงคำพูดคนเรื่องคือประมาณว่าเจ๊แกไม่ได้เก่งขึ้น ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้กากลงเลยก็ น่าจะไหวอยู่สองคนเนี่ยคิดว่าไหวอยู่ เชี่ยไอ้ลุงนี่แม่งบอกว่ามันน่าจะเก่งแน่เลย อ่ะฮะโอ้ฮะ โอเคร่างนี้อีกรอบหนึ่งละมา สวย กันนี่กายจันใช่ปะชื่อท่ามันอะ โหมันยากเลยเนาะต้องแบบ กล้องเคลื่อนไหวพร้อมกันด้วยเฮ้ยสวย มาเจอกูไอ้นกน้ำเงิน ฉันจะสู้อีกเหรอวะฝั่งตรงข้ามก็แบบ อ่ะฮะ รวมพลัง โอ้เป็นดาบคนดู ตั้งโล่อ่ะโอ้ กันไม่อยู่นะจ๊ะกันไม่อยู่นะจ๊ะสวยชนะแล้ว ใช่ไหมช็อตเมื่อกี้ชนะ เอาเลยพ่อ ผมว่าไอ้ตัวผีเนี่ยเราชนะมันได้อยู่นะสวยสวยสวยนั่นแหละ
เทพหายนะเคียงกายาดวงตกขั้นสุด
อ่ะฮะ
ตีไม่โดนหรอกนะงั้นข้าขอลองหน่อยว่าดวงเจ้าดีแค่ไหน
อ๋อ มันแบบเป็นพลังแบบคล้ายๆเหมือนดวงดีด้วยอย่างนี้เหรอ พวกพลังดวงดีนี่มันก็แบบน่ารำคาญเหมือนกันเนาะ สวยสวยสวยเจ๊ ลองมันเลยเจ๊ หลบเร็วเลยนะประเด็นอ่ะ มา มา โอ้ย สู้ยากจังว่าไอ้เหี้ย
การทำลายล้างอีกแล้วแถมยังแกร่งกว่าครั้งก่อนอีกด้วย
โอ้ใช้สองรอบเลยนะ
ท่าทาง โชคของเจ้าจะหมดแล้วล่ะคราวนี้
มึงตายแน่ ไอ้หน้ากระดูก แล้วมึงจะหนีเหรอเฮ้ยผู้เฒ่าไอ้เหี้ย กดทำลายล้างว่าเมื่อกี้สายฟ้าแดงอ่ะ
อ๋อ ช่างเป็นพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่ง
ใช่ปะสายฟ้าสีแดงอะเมื่อกี้
รีบช่วยเจียยวน
หรือพลังของเจ๊ว่าผมไม่ชัวร์เมื่อกี้ ไอ้เหี้ย กูเจ๊ เจ๊กูมาละ อุ้ยเจ๊
ป่าอัศนีต้องห้าม ทำลายล้างให้สิ้น จัดการ
มา โหกระบี่เป็นร้อยเล่มแน่เลยรอบนี้มึงโดน โหหลอมมันกระบี่ใหญ่เหรอ โอ้โหของยากอยู่แล้วเนี่ยมึงทำแต่ละอย่างก็ ไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงวันนี้แพ้แล้ว อันนี้ไงมันเรียกกลับมาเองละ ถ้าไอ้คิดนี่แม่งไม่เรียกเพื่อนมึงกลับมานะเพื่อนมึงตายไป3 คน 4 คนละ
คัมภีร์เวทแห่งปัญญา หน้าที่ 8 สร้างหน้าที่
มา
9ความมหัศจรรย์
เนี่ยที่แบบเราเห็นมาตอนก่อนปะ คือความสามารถคืออะไรผมอยากรู้มากเลยนะ
หมู่ภาพสะท้อน
หมู่ภาพสะท้อนเหรอ
ดูดซับวิญญาณแห่งการทำลายล้างจนได้วิญญาณแห่งการทำลายล้าง
แย่แล้วเป้าหมายคืออาณาเขตเผ่ามาร
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เป็นท่าที่แบบเหมือนจะ ทำลายเขตแดนได้ใช่ปะ สวยถ้าจัดการได้คือฝั่งเราได้เปรียบเลยจังหวะนี้
นี่สิถึงจะเป็นเจ้าแห่งเมืองสายฟ้าของจริงนะ
มา
ไม่ได้ เราต้องจัดการเจ้าหนุ่มสองคนนี้ก่อน
มึงจัดการยังไงมีเจ๊กูอยู่มึงจัดการกูไม่ได้หรอก
แล้วใช้อาณาเขตเผ่ามารแยกอาณาเขตธาตุใหม่เพื่ออุดรอยรั่ว
ใช่ แม้ต้องทำลายไข่มุกอัศจรรย์ก็ต้องกำจัดพวกมันให้ได้
กำจัด
มึงจัดการกูไม่ได้หรอกเจ๊กูมาอยู่นี่ด้วย
ถ้าเป็นตอนที่พวกเจ้าเพิ่งมา เรายังไม่มีกำลังต้านมารสวรรค์ขั้นเทวาจันทราได้แต่ว่าตอนนี้
โอ้แบบ
มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเจ๊เราแบบแม่งแบบรวมเป็นพลังให้เราแล้วด้วยแบบเหมือน3 คนรวมเป็นหนึ่งอะตอนนี้ใช่ปะ
เฮ้ย
โอ้โห
ทำลายกฎแห่งเวท
มา สวยสวย ฟันกลับไป2 คนเลยคนดู ดีมาดี มีเจอยู่ด้วยกูไล่เรียมทานอะจังหวะนี้ อันนี้กดทำลายล้างอีกรอบนึงใช่ปะ ตายตายมึงตาย
ทำได้แล้ว ต้องหาวิธีทำลายแท่นเดือนดับ
เก็บไป6 คนตอนนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามมีตัวที่แบบผมว่าน่ากังวลอยู่นะไอ้พวกแบบ
ใช้พลังหมด
3อะไรเงี้ย โอเค เหมือนเป็นแบบ พลังของพลังของฝั่งเราอ่ะ นี่ไงดินแดนแสงใช่ปะ แต่ละคนที่แบบไปดู
ข้าสัมผัสได้แล้ว
เคยไป
ข้าสัมผัสได้แล้วอย่างแท้จริง
ดูสาว
ทอง ไม้ วารี
โอ้ทุกธาตุเลยปะ
ดิน ลม แสงสว่างความมืดที่ว่าง
มา
และสายฟ้าที่ทรงพลัง
มา โหทุกคนในเหี้ยหลายๆธาตุแม่งรวมพลังกันหมดเลย โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> รวมพลังกันเป็นอย่างนี้เลยคนดู
เป็นไปได้ยังไง อาณาเขตเผ่ามารแยกออก กำลังถูกอาณาเขตธาตุขับไล่
ไปพวกมึงไปที่นี่ไม่ต้องรับไป สวย สวยสวย คือเงี้ยเขตแดนฝั่งมนุษย์ชนะฝั่งเผ่ามารแล้วเงี้ยไปพวกมึงออกจากที่นี่ไป
เฮ้ย
มา พอคุ้มค่าคนที่ตายไปหน่อย
อะไร
นั่น
มันคืออะไรเนี่ย
อะไรกัน
ยับยับ
กลัวแล้วเหรอ
เจ๊
ต่อให้เจ้าชนะเราได้จะมีเทวาจันทราแค่คนเดียวก็ต้านพวกเราไม่ไหวหรอกนะ
ในสภาพมึงดูไม่จืด
นี่คืออาณาจักรฟ้าครามแค่พละกำลังไม่สำคัญนักหรอก
ก็จริง
ไม่มีการแบ่งอาณาเขตตราบใดที่ยอมแลกก็สามารถทำให้พวกเจ้าทั้งหมดที่นี่ไม่เหลือเลยสักคน
ก็จริง อ่า มา
แดนมารของข้าพวกเราเป็นเพียงเบี้ยหมากเท่านั้น
ฮะ
ไม่ได้สำคัญอะไร แต่ทว่าวีรชนของอาณาจักรฟ้าครามที่อยู่ที่นี่ จะยอมลงหลุมไปพร้อมเรางั้นเหรอ
มึงเป็นแค่เบี้ยเหรอ
มีชีวิตอยู่ได้ใครจะยอมตายกัน
มึงเป็นแค่เบี้ยเหรอ
ท่านเทียนหมัว หากอยากจะจากไปพวกเราจะไม่ขวาง
แล้วก็จริงเดี๋ยวกูจะสังเคราะห์ให้มึงได้
แต่ถ้าหากจะสู้กันให้ตายไปข้าง เราก็ไม่มีทางออมมือแน่
ใช่ป่ะกูจะสังเคราะห์ให้มึงก็ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงจะหนีก็ได้ก็ให้มึงเลือกอ่ะเอามาดิ อย่าถ้ามึงฉลาดนะ
จากเจ็ดมารสวรรค์ เหลือเพียงแค่พวกเราสองคนแล้วตอนนี้
เราจะมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ จะมาตายที่นี่ไม่ได้
เราจะไปทั้งอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ
ก็ไปแบบสภาพขี้แพ้นี่แหละมึงอะ
ไม่ใช่อยู่แล้ว อย่าลืมสิพวกเรายังมี
มีอะไร
ทำไมจู่ๆคุกเข่าแล้วล่ะหรือกลัวเลยยอมแพ้
ผมว่าคนนี้มันเก่ง ไอ้เหมือนอาตมา
หงเป่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ้าพวกบื้อดีใจเร็วไปแล้ว ยังจำตอนที่มารสวรรค์ไปถึงอาณาจักรปีศาจได้หรือไม่
ตัวเนี้ย
ว่ามีมารสวรรค์กี่คน
ใช่หลายหลายคนเลย คนนี้น่าเป็นตัวท็อปอ่ะ
แปดมารสวรรค์
เพราะว่าเหมือนเราจะจัดการไป7ใช่ป่ะตอนนี้ตอนนี้คือคนที่8โอเค เก็ตละ ผมว่าอันนี้แม่งต้องเป็นตัวท็อปแน่เลยวะ
ยินดีต้อนรับองค์ชาย
องค์ชายเหรอ เป็นองค์ชายของเผ่ามารอีกทีหนึ่งเหรอ ไอ้เหี้ยอู้โอ้โห ไอ้สัตว์สภาพมึงได้เป็นแค่แท่นเหยียบให้เขาอ่ะ ด้านหลังมันมีกี่ตัวอักษรอ่ะ
ข้านามเป๋ยโต
เผยโต ใจเย็นเจ๊ใจเย็นเจ๊
ก็แค่ขั้นเทวาดารา ทำไมยังอยากสู้อยู่เหรอ
ข้าผู้เดินทางสายมาร เคยได้ยินว่ามนุษย์มีคำโบราณกล่าวไว้
ครับ
คำมั่นมีค่าพันตำลึงทอง การเดิมพันก่อนหน้านี้ยังไม่สรุป ข้าสนใจการสู้แบบมีคู่ไร้เทียมทานมาก
อ๋อ
อยากขอคำแนะนำสักหน่อย
โอ้อยากจะแบบมาลองปรับ
เพื่อจบการเดิมพันนี้ว่าอย่างไร
ใจเย็นเจ๊ใจเย็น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 เจ๊
ท่านแม่รับหน่อย
<laughs> โอ้ยเจ๊กูมึงโยนเจ๊กูอย่างนี้ไม่ได้
ไง ท่านเป๋ยโต ถ้าหากว่าอยากเดิมพันต่อ รางวัลคืออะไรล่ะ
ใช่
หากพวกเจ้าแพ้ พวกเจ้าต้องกลับแดนมารกับข้า หากพวกเจ้าชนะ เราจะยอมจากไป
ไม่ยุติธรรมเลยนอกจากจะได้ตัวพวกเราไปยังได้เวสสัตราไข่มุกอัศจรรย์อีกแต่พวกเจ้าแพ้ก็แค่ถอยทัพ ในเมื่อเป็นการเดิมพัน
เท่าเทียมดิเท่าเทียม
ก็ต้องยุติธรรมหน่อย
ใช่แล้วกูเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ
แล้วพวกเจ้าจะเอายังไง
มึงมาอยู่ฝั่งกูไหม
หากพวกเราชนะ ภายใน100 ปี เผ่ามารห้ามเข้ามาอาณาจักรเผ่ามนุษย์
โอ้ น่าสนใจน่าสนใจอยู่100 ปีอะ
สัญญา100 ปีข้าไม่อาจรับปากได้10 ปี
10 ปี10 ปีโอเค
ตกลง
10ก็10
ได้
ไม่ต่อรองเลย
เชิญ
ข้าไร้กาจไหมมีเวลา10 ปีนี้เราก็คงฝึกฝนได้อย่างเต็มที่
ถ้าฝ่าบาทต่ออาจจะได้สัก 20 ปีนะ
ไหนจะไข่มุกอัศจรรย์ต่อให้30 ปีข้าก็ไม่เชื่อว่า3 ปีเราจะไปไม่ถึงเทวาจันทราขั้นเทวามหานภาก็คงไปถึง
นี่ดูจากท่าทางของพวกเขา ถ้าขอไป20 ปีก็คงให้
ใช่
ซื่อบื้อ
ผมก็ว่า
ชมข้าหน่อยไม่ได้หรือไง
ผมว่า20 ปีก็ได้
หากเจ้าโตกว่านี้ข้าจะหาทางให้เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้ได้เลยนะ
<laughs> ระดับเจ๊คนเนี้ย
พวกท่านลืมไปแล้วเหรอหลานก็ยังสู้กับองค์ชายเผ่ามารอยู่นะ
อ๋อคือเด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นลูกสะใภ้ในอนาคตของเราอะนะเรื่องลูกชายนะวางไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
นี่คือ
ไอ้เรื่องลูกสะใภ้ลูกกูสำคัญกว่าอย่างเงี้ยเหรอ มา เพราะคนนี้แน่ตึง มา เชี่ยคุยชนะมึงไงวะเนี่ยก็ต่อยยังไม่เข้าตอนเนี้ย เชี่ยร่างกูหลุดเลยคนดู แบบสถานวิญญาณอ่ะ อ๋อ อุ้ยไอ้เหี้ยย้อนความไปตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะ อ๋อ น่าสนใจว่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบหมัดแห่งพระธรรมแน่เลยแบบโดนระลึกความหลังเลยอะไรเงี้ย โหเป็นหมัดที่ร้ายแรงเอาเรื่องอยู่นะ โอเคโอเคซึ่ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อาจจะว่าไงตอนนี้เหมือน <laughs> เราจะจัดการไป7มารสวรรค์เลยนะใช่ปะ ใช่ไหมตัวแรกคือยูนิคอร์นตัว2คือค้างคาวตัว3คือยักษ์ ตัวที่4ก็คือเหมือนเป็นนกสีน้ำเงินตัวที่5ก็คือแบบเหมือนไอ้ผีกระดูกคนข้างล่างครับที่พ่อกับแม่เขาจัดการ ตัวที่6 7ก็คือไอ้2พี่น้องตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวที่8ก็คือองค์ชายเนี่ยเขาบอกเมื่อกี้ แม่งเป็นเผ่ามารที่แสวงหาฝ่ายแบบธรรมะของฝ่ายมารนี่หรอแบบนะโมตัสสะเงี้ยผมคิดไปคิดมามันก็แอบย้อนแย้งแต่ก็เข้าใจได้อยู่ โอเคซึ่ง มันเป็น feel เหมือนองค์ชายซึ่งระดับ เท่าไหร่10 11ประมาณนี้ป่ะผมก็ไม่แน่ใจแต่ประมาณนั้นไม่เกิน11หรอกถ้าจากที่เจ๊เขาพูดเนาะ ซึ่งผมว่ามันระดับแบบมันอาจจะไม่ได้สูง เวอร์ขนาดนั้นแต่ สิ่งที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามมันน่าจะ ดีคือคุณภาพของ skill อะ get ปะ คือตอนนี้แบบเหมือนผมอะระดับ12อะแต่สมมติผมแม่ง skill โง่ชิบหายเลยกูก็สู้มึงที่ระดับ11ไม่ได้ปะบางอย่างผมคิดว่านะ get ปะคือแบบเหมือนฟาวาอะไรเงี้ยแม่งโอ้โห skill แบบได้คัมภีร์ที่โคตรดีได้แบบแม่งเป็น1ใน7อะไรสักอย่างแบบคัมภีร์แห่งปัญญาแบบขั้นแบบ legend มาอีกอะไรเงี้ยคุณภาพพลังมันเลยสูงมากถึงแม้พลังระดับจะไม่ได้สูงสุดแต่แบบมันก็ใกล้มันก็เขาเรียกมันก็ถือว่าสูงมากแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ฝั่งตรงข้ามคงจะเป็น feel มันแบบเหมือนพลังตัวเองจะไม่ได้ อยู่ในระดับที่แบบมันสูงที่สุดแต่คุณภาพของพลังตัวเองอาจจะอยู่แบบระดับสูงมากแล้วก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะโอเคซึ่ง การเจรจาต่อรองอะไรแม่งลดจาก100เหลือ10ปี เฮ้ยฝ่า แบบไอสัตว์ลันเกอร์ไอเหี้ยมึงไม่ต่อรองซะหน่อยวะแม่งไม่งั้นแบบเราได้เยอะกว่านี้แล้วนะอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อผมว่าเนาะ ก็นั่นแหละโอเคคร่าวๆประมาณนี้ น่าสนใจ สู้ผมว่าอาจจะฝั่งตรงข้ามมันจะแบบ feel เขาเรียกว่าไง สู้เพื่อที่จะทดสอบจิตใจพลังจิตใจของเราบอกถ้าเราแบบเรา สามารถแบบ ไม่รู้ดิชนะด้านจิตใจได้มันก็อาจจะยอมแพ้ก็ได้ผมคิดว่านะ โอเคก็น่าสนใจจริงว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ เพราะว่านี่คือเดิมพันแบบรอบสุดท้ายกันแล้วใช่ปะล่ะ นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะซึ่งตอนต่อไปก็จะเป็นตอนจบแล้วก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนั่นแหละคนดูบ๊ายบาย